สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nice Easy Gaming กันอีกเช่นเคยนะ ในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับเกม Luna Origin Mobile กันอีกแล้วนะครับผม ในส่วนของหัวข้อคลิปวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะ ใครที่เล่นสายอาชีพ Warlock นะครับ เป็นแบบว่าแนวฟาร์มของหรือว่าลงดันอะไรพวกเนี้ยแล้วเรานะครับผมไม่รู้ว่าจะไปฟาร์มตรงไหน แล้วก็จะไปหาจุด drop ตรงไหนที่มันได้ของเยอะๆ เหมือนกับในภาพหน้าปกนะครับที่ผมแปะไว้นะ อันนี้คือหนึ่งรอบนะครับในการลงดันหาอุปกรณ์นะต่างๆเนี่ยแล้วมาได้ของประมาณนั้นเลย มันต้องทำยังไงบ้าง ในคลิปนี้เนี่ยมีคำตอบแน่นอนนะครับ ก่อนไปชมคลิปนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเงินมือถือกับทางร้าน Easycard เนี่ยฝากกดที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยนะ เรามาดูกันที่ skill แรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ skill แรกเนี่ยก็คือ skill รูปปากตรงนี้นะครับผมมันจะสามารถที่จะทำ damage ต่อ monster ที่อยู่รอบๆตัวเนี่ยได้ถึง ห้า ตัวด้วยกัน ถ้าเกิดว่าผมกดใช้ไปนะครับเนี่ยมันจะทำการดูดเลยนะเนี่ยหนึ่งตัวแล้วก็ที่อยู่ในรอบตัวนะครับมันก็จะดูดอีกแต่ว่าต้องไปหามอนที่มันมีพื้นที่แบบไกลๆเยอะๆนะครับถ้าเกิดว่าเราดูด monster ตรงที่เขามีการโจมตีอยู่แล้วแบบนี้นะครับมันจะทำให้เราใช้ skill ได้อย่างไม่เต็มประสิทธิภาพนะแบบเมื่อกี้เนี่ยน่ะเขาตีอยู่แล้ว monster มันอยู่ในรอบตัวผมเนี่ยแค่ตัวเดียวมันก็จะทำการดูดเลือดแค่ตัวเดียวครับส่วนอีกตัวที่เหลือเนี่ยที่ไกลจากเราเนี่ยก็ไม่สามารถดูดได้จะทำให้เราเนี่ยเสียประสิทธิภาพตรงนี้ไปด้วยนะครับดูอย่างเช่นตรงนี้นะผมกดแล้ว แล้วมันก็จะดูดเนี่ยนะครับสี่ตัวเลยอ่าแล้วทำให้ damage เนี่ยแค่ฮิตเดียวเท่านั้นนะครับในการโจมตีนะคือตายเลยครับ แค่นี้เลยอย่างนี้เราก็ได้ในเรื่องของ monster เนี่ยเยอะมากขึ้นด้วยแล้วนะกับอีก skill หนึ่งก็คือ skill นี้ skill นี้นะครับผมก็จะช่วยในเรื่องของการเรียกวิญญาณออกมาแล้วก็ทำ damage ได้นะครับในการโจมตีเห็นไหมยิ่งถ้าเกิดว่า monster มันกองรวมกันเยอะๆอย่างเงี้ยเรากดใช้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ damage จากตรงนี้ด้วยนะครับเป็น เอ โอ อี เลย ส่วนอีก skill หนึ่งก็คือ skill วางเสานั่นเองครับ skill วางเสาเนี่ยก็จะทำ damage วงกว้างได้เหมือนกันนะครับก็แค่วางเสาไว้แล้วก็เห็นไหมครับก็จะเรียกลูกบอลกลมๆเนี่ยออกมาโจมตีด้วยผนวกกับการกดใช้ skill นี้ไปเห็นไหมครับมันก็จะดูดเลือดดูดอะไรพวกนี้ได้อย่างไวมากขึ้นด้วย อีกส่วนหนึ่งก่อนที่จะไปฟาร์มนะครับผมเราก็ต้องกดในเรื่องของใบคูณไปด้วยนะส่วนหนึ่งเลยนะครับก็คือตรงนี้เนี่ย เรากดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของอัตราการ drop ในพื้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยผมเคยกดใช้ไปแล้วนะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะใบคูณแบบนี้เลยแต่ว่ามันก็ได้ของไม่ค่อยเยอะอันนี้ก็น่าจะอยู่ที่ดวงด้วยส่วนหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราตีเร็วเราจบ turn มอนได้ไวเนี่ยโอกาสที่เราได้ของเนี่ยก็มีเยอะมากขึ้นด้วยนะทีนี้เราเข้าไปดูในจุดฟาร์มกันเลยนะครับจุดฟาร์มที่ผมจะให้ฟาร์มเนี่ยก็คือเลเวลที่แนะนำเนี่ยหกสิบนะครับผมที่จะมาตรงเหมืองแร่ที่ถูกลืมตรงนี้นะแล้วเราเนี่ยพอเข้ามาถึงปุ๊บใช่ไหมครับนี่เลยครับเห็น slime ที่อยู่ตามจุดต่างๆนี่ไหมเรากด auto ได้เลยครับผมเลือกตี slime ได้เลยนะ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำการ auto ยาวๆเลยครับ แล้วก็โจมตี slime ที่อยู่ในระยะเนี้ยได้ แล้วเห็นไหมครับ การที่ใช้ skill หมู่ของ Warlock ด้วยเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยเคลียร์ slime ได้ไวขึ้น แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยได้ของรางวัลที่เยอะขึ้นด้วยนะครับ มันยิ่งอยู่ใกล้แล้วในตรงจุดนี้เนี่ย คนก็ไม่ค่อยแวะเข้ามาตีด้วยครับ มันจะทำให้ง่ายต่อการออกของที่เยอะมากขึ้นด้วยครับ อย่าลืมที่ต้องกดใบคูณด้วยนะครับ พอกดปุ๊บเนี่ยของที่เราได้เนี่ยก็จะเยอะมากขึ้นด้วยเช่นกัน ในส่วนคลิปนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เล่น Warlock มากๆเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะลองแบบหาของ drop ดีๆ หรือว่า drop โหดๆเนี่ยลองเล่นแบบนี้ดูได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะ ในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ